จริงๆก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เราได้เห็นนโยบายช่วยเหลือชาวนาในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าการช่วยเหลือเฉพาะหน้าหรือว่าการจ่ายชดเชยเยียวยาก็แทบจะทุกรัฐบาลนะครับทำมาโดยตลอดนะครับแต่สำหรับรัฐบาลนี้นอกจากโครงการที่จะจ่ายไร่ละ 1,000 บาทแล้วนะครับก็มีคำยืนยันจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่ระบุว่าจริงๆก็มีแนวคิดในการที่จะไปลดต้นทุนการผลิตผ่านโครงการธงเขียวนะครับลดราคาปุ๋ยยาแล้วก็การพัฒนาพันธุ์ข้าวอยู่นะครับ
สิ่งที่เราเน้นสิ่งที่เราโฟกัสก็คือการลดต้นทุนและการเพิ่มพันธุ์ที่มีคุณค่าพันธุ์ที่มีความคงทนพันธุ์ที่สามารถให้ผลผลิตต่อไร่ได้เพิ่มขึ้นก็ได้มอบนโยบายให้กับว่าที่อธิบดีกรมการข้าวและอธิบดีกรมการข้าวคนปัจจุบันให้ไปทำงานร่วมกันในการที่จะทำในส่วนตรงนี้ให้ดีขึ้นละครับ
เรื่องการปรับโซนนิ่งนะฮะเพราะว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ารับเงินไปแล้วก็ต้องมีการลดพื้นที่ในการปลูกข้าวนาปรังเรามีการวางแผนตรงนี้ยังไงบ้างเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับชาวนา
ก็ได้พูดคุยครับได้พูดคุยก็แต่อย่างน้อยเนี่ยวันนี้ที่ประชุมครม.ตลอดจน ที่ประชุมนบข.ก็ชัดเจนครับว่านาปรังเนี่ย มีระบุเป็นเอกสารชัดเจนว่า เนื่องจากเราทราบดีว่าราคาข้าวมันแย่จริงๆนะครับก็ มาตรการนี้เนี่ยก็จะใช้เฉพาะปี 68 นี้ครับนะครับส่วนมาตรการอื่นๆก็ค่อยๆทยอยกันไปครับ
จะเป็นคำยืนยันจากทางเจ้ากระทรวงนะครับว่าไม่ได้มีการแจกเงินอย่างเดียวเท่านั้นเองในการชดเชยเยียวยานะครับก็มีมุมมองจากอดีตนักวิชาการอาวุโสสถาบันคลังสมองของชาตินะครับที่ชี้ว่าในช่วง 14 ปีที่ผ่านมารัฐบาลแต่ละยุคแต่ละสมัยใช้เงินอุดหนุนชาวนาในรูปแบบต่างๆไปแล้วมากกว่า 1.4 ล้านล้านบาทครับแต่กลับไม่ได้ยกระดับรายได้หรือการผลิตข้าวแต่อย่างใดเลยทุกวันนี้ชาวนาก็ยังคงมีหนี้สินและบางส่วนรอรับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐไม่มีการปรับปรุงการผลิตครับ
ถ้าหากว่าในส่วนใดที่มันมีพื้นที่ชลประทานที่ดีๆผมว่ามีความจำเป็นแล้วล่ะที่เราจะต้องปรับโครงสร้างการเกษตรที่เกิดขึ้นคือไปดูพืชที่มันมีให้ เขาเรียกว่าผลตอบแทนต่อหน่วยที่สูงขึ้นมีมากมายโดยเฉพาะเรื่องของพืชสวนบางชนิดนะที่เกิดขึ้นเพราะว่าอันเนี้ยวันเนี้ยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันเข้ามาช่วยแล้วโดยเฉพาะนวัตกรรมเรื่องของเครื่องทุ่นแรงต่างๆที่เป็นดิจิทัลต่างๆเข้ามาช่วยมากมายแล้วเพียงแต่ว่า ทักษะของเกษตรกรเองเนี่ยมีน้อยท่านเอง ผมเคยมีประสบการณ์ว่าใน100 คนของชาวนาเนี่ยจะปรับเป็นชาวสวนสัก10 คนเนี่ย ได้ท่านอีก 80% 90% เนี่ยไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีทักษะที่จะไป
ลองมาดูสถานการณ์นะคุณผู้ชม ราคาข้าวเปลือกเจ้าในช่วง 11 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2558 ข้าวเปลือกเจ้าความชื้นร้อยละ 15 ขณะนั้นอยู่ที่ตันละ 7,800 บาทนะครับเคยขึ้นไปสูงสุดคือเมื่อ 2 ปีที่แล้วที่ 11,500 บาท และปัจจุบันก็ร่วงลงไปอยู่ที่ 6,300 บาทนะครับ ส่วนราคาข้าวเพื่อการส่งออกข้าวขาว 5% สิงหาคมปีที่แล้วอยู่ที่ตันละ 592 ดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบันอยู่ที่ตันละ 376 ดอลลาร์สหรัฐ ลดลงกว่าตันละ 200 ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ ราคาข้าวที่ตกต่ำมากในปีนี้มาจากหลายปัจจัยครับ ทั้งอินเดียกลับมาส่งออกข้าวขาวตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ผลผลิตข้าวของโลกเพิ่มขึ้นแทบทุกประเทศนะครับ สภาพอากาศก็เอื้ออำนวยอย่างเช่นที่อินเดีย เดิมผลิตข้าวได้ราวๆ 120 ล้านตัน ปีนี้เพิ่มเป็น 147 ล้านตัน ส่วนไทยผลผลิตก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ผู้นำเข้าข้าวที่สำคัญอย่างเช่นอินโดนีเซียชะลอการนำเข้า และล่าสุดฟิลิปปินส์ก็มีคำสั่งระงับการนำเข้าข้าวเป็นเวลา 2 เดือน เพื่อดูแลราคาข้าวในประเทศ ปัจจัยเหล่านี้ล้วนกระทบกับการส่งออกข้าวไทยอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็ทำให้ราคาภาพรวมนั้นตกต่ำด้วยนะครับ